อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้าทุกคน สำหรับเช้านี้นะคะ อากาศหนาวนะคะ แล้วก็แห้งมากเลยนะคะ ตัวที่พี่นุชแนะนำว่าให้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือให้ติดบ้านไว้เลย ก็คือตัวไฮยาวิตามินซีเซรั่มตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวหน้าเราฉ่ำวาว แล้วก็เงาเลยนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวโดยเฉพาะหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ที่อากาศแห้งผิวเสียความชุ่มชื้นนะคะ รับประกันว่าตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องของการเติมเต็ม เติมคอลลาเจน เติมน้ำให้ผิวนะคะ ให้ผิวเราฉ่ำวาวนะคะ ไม่ขาดน้ำ แล้วก็ยังช่วยลดเลือนรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ บางคนเนี่ยเป็นฝ้ามาเป็น 10 ปีนะคะ ใช้ครีมอะไรก็ไม่หายแต่มาหายด้วยตัวนี้เลยนะคะ อยากแนะนำนะคะ ให้ลองกันจริงๆเลยจ้า